เดินทางมาถึงตรงนี้ครับชิง 10,000 ครับ แดงนี้ก็กระต่ายทองสันติอุบลครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสันติอุบล ที่อุบลราชธานีครับวันนี้มีเสียสันติ ช่วงหลังๆนี่มีแต่คนโทรไปขอยืมเงินครับ
นะ
สงสัยเขาโงเฮงดีครับ
เกือบแล้วเธอกำลังจะยกหูอยู่เลย เห็นโพนพอดีเลย เลยพยาทอสัน
แกบอกว่าช่วงหลังๆดวงไม่ค่อยดีครับมีแต่คนโทรไปขอยืมเงิน
แต่ก็บอกว่าค่ายนี้นี่หล่อทั้งค่าย
ครับ
ไล่มาตั้งแต่หัวหน้าค่ายเลย ไอ้ต่อยสิงห์อัตพลตักแรงร้อยแรงม้า วันนี้เบิ้งช่องการไล่สดอยู่แลมป่าแล้วก็สายฝนด้วย
มีอาจารย์หน่องกนกรัตน์ครับมาลุ้นมาเชียร์ครับส่วนน้ำเงินนี่สั่งปราบ นงรักกุ้งเผาครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกพิชิตที่สังขะ โดยมี นายดาบผู้รักมวยชอบมวยนะครับ มีดาบชิดพระแก้วครับพิชิต พรแก้วนะครับ แล้วก็ฝากครับผลงานของพี่ดาบชิดจะมี17ที่นี่ แล้วก็2 กรกฎาคมที่นี่ 16 กรกฎาคมที่
ครับ
ศรีขอรภูมินะครับ
ติดตามนะ
รายการต่อเนื่องนะครับ คู่นี้รูปร่างครับปาดหัวก็ตัวไม่เท่าครับ
สวัสดีครับ เรา มาดูคู่
ปาด
กระต่ายทองสันติอุบลครับฝ่ายแดง
หัวออกก็ตัวไม่เท่าครับ
นี่
ฝ่ายน้ำเงิน
ดูดีดูดีกันคนละแบบไงเดียว
สั่งปราบนงรักกุ้งเผาครับ
กดดันเนาะชมว่าคำบนพระเดเบา
กระต่ายทองแดงครับมี
เป็นช่วงเป็นช่วง
อาจารย์สันติครับ
เสกคาถา ป่าเจาะช่วงนี้ก็มาอยู่ในสังกัดของทีมงาน
น้ำเงินนี่น่าจะเป็นตัวแทน
ของสันติอุบล
ฝากแฟนมวยที่เข้ามารับชมด้วย
ของพี่ดาบชิดครับ
ครับ
นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ดูโงเห้งแล้วน่าจะเป็นข้าราชการครูครับ ถ้าเป็นครูก็ระดับ C8 นะคุณจอยนะมาถอดมงคลให้กับน้ำเงิน
โอ้ ครับผม ขอบคุณทีมงานหนงรักกุ้งเผาด้วยนะคะขอบคุณค่ายมวยทุกๆค่ายด้วยค่ะ
โงเห้งแกคือ เป็นนายตำรวจไม่ได้ครับต้องเป็นครูครับ
วันนี้คอยเห็นอยู่ในเดียวคอยเห็นเจเล็กอยู่เลย
ถอดมงคลให้กับ
เจเล็กอย่างนี้ แล้วก็ไอ้นอเจหลายๆเจอยู่ สายขอบเวทีมวยเฮา แต่เรายังไม่ได้ทักทายกันช่วงนั้น เพราะว่า มันกระชับเวลาในการพูด ยกที่หนึ่งนะคะไปกับที่10,000คนนี้ไปกับที่10,000
ชอบสูงยาวก็มุมแดงครับกระต่ายทอง ประเภทเตี้ยสั้นขยันซอยน้ำเงินครับ สั่งปราบ สุภาษิตของคนอีสานนี่เขาบอกว่าถ้าเตี้ยต้องขยันซอย เมื่อกรรมการที่หายใจลึกเลยครับ <laughs> อาจารย์ชัยณรงค์ใจตรงครับ
อืม ครับ
บอกว่าเตี้ยนี่ต้องขยันซอยแกหายใจลึกเลย
มันกระเทือนหลายคนนะขอบเวทีนี่
ยกแรกครับ แดง
เป้าเขานะปานเพิ่นสูงแต่เนาะ
แดงนี่กระต่ายทองครับน้ำเงินเอา สั่งปราบครับ
ยกที่หนึ่งนะ ชัยนรงค์ใจตรงบนเวที
โอ้ยเอาแล้วครับ ผมพยายามที่จะ สับด้วยศอกครับทางฝั่งสั่งปราบนะครับ ดูแกลงทุนครับค่อยๆขยับมาหลุดโดนครับ สูงยาวๆนี่แกได้เปรียบช่วงอยู่แล้วครับทางกระต่ายทอง โอ้นี่ครับต่อยหมัดชุดครับ เราเริ่มจะเห็นเสียวแล้วเลยครับ มาหมัดของไอ้เจ้าสั่งปราบนี่ครับ แม่แกดูเหมือนจะมีทีเด็ดครับ นี่ศอกครับซ้ายครับ ผ่านยกแรกครับผู้บรรยายตั้ง
อภินิหารเจ้าภพ ยอดมนุษย์จูม่งและอีก5คู่ไม่รวมกับบนเวที
ยกที่สองครับ
มาดูยกที่สองนะครับ แดงนี้กระต่ายทองครับซ้อมอยู่ที่อุบลนะครับค่ายสันติ
แดงกระต่ายทองครับน้ำเงินสั่งปราบครับ มีเดิมพันไปกำที่ 10,000 บาทนะครับคู่นี้
ส่วนน้ำเงินที่ซ้อมอยู่ ลูกพิชิตครับที่อำเภอสังขะครับ
แดงนี่ฝั่งทางอุบลนะครับ น้ำเงินนี่ฝั่งสุรินทร์นะครับ
จากชัยนรงค์ใจตรงครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ จ้องแล้ว ลงล่างก่อนครับทางสั่งปราบ ดูแกระวังตัวแชร์เลยครับทางกระต่ายทอง ยกที่สองนะครับ เอาดูใน ของ ดูครับ ยังแข็งแรง ยังเดินครับ รวบลำตัวขึ้นบนครับแฟนมวยนี่ขยับเลยครับ เอาซ้ายครับ โอ้ยขวาครับ โอ้เอาแล้วครับ มาดูครับได้มาแข้งหนึ่งครับกระต่ายทองขวาโอ้ยเอาแล้วครับ โอ้เอา โอ้ดูครับ มวยคู่นี้ครับเสียวครับ พอแพ้ อย่าชะล่าใจนะเก็บเตรียมหรือยัง
เริ่มทำให้เราหวาดเสียวแล้วนะ
วันนี้ต้องยอมรับครับ เสี่ยวินแกไม่ได้จัดมวยมา2 ปีครับ จัดวันนี้นี่ถือว่าเป็นการเคาะสนิมครับ
กดดันมาก เพราะว่าคนเราอยู่ในวงการมวยรักมวยจัดมวยมาตลอด
ครับ ยกสองครับจิกเอาดูครับโอ้ย เอาแล้วครับอาจารย์หลอกครับ อาจารย์หลอกกนกรัตน์อยู่ไหนครับ
ไลฟ์สดอยู่เหมือนกันเก็บรายละเอียดไว้ โอ้วันนี้ซุปเปอร์หนุ่มก็มานะเจ๊จอยด้วย ฝั่งทุ่งสูงใหญ่ พอๆกันโดน
ตอนนี้ผู้กับโควิดนี่แกยืนสองขาแล้วคุณจอยแกไม่ได้ยืนขาเดียวเลย
วันนี้มาแต่วันเพราะว่าไม่มีมวยตู้มวยทีวีเขาบอกว่าจันทร์อังคารเนี่ย
มวยเสียว นี่
แฟนมวยเซียนมวยจะมาเร็วนะคะ
ผู้กับโควิดใจชอบครับ อ้าวหมดยก ที่สอง
เราก็ มาดูมาชมรายการมวยดีนะคะ2
ยกสามครับ
กรกฎาคมแล้วก็25 กรกฎาคม อำเภอต่างๆศูนย์เรียนรู้อนุรักษ์ส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยเทศบาลจานแสนใจค่ะ
ตอนนี้เรายังอยู่ที่ เวทีมวยเทศบาลจันทร์แสนชัยนะครับอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับ
ตามกันต่อเลยยก3กระต่ายทองสตรีบนแดงสังปราบนงรักกุ้งเผาน้ำเงิน10,000ไปกลับยก3
มาดูยกสามนะครับแดงกระต่ายทองสูงยาวครับเตี้ยตัน มาดูช่วงไหล่ครับไหล่กว้างกว่าทาง สั่งปราบ น้ำเงินครับ โอ้โหตัดล่างครับ เรายังไม่เห็นแผลแตกครับเรายังไม่เห็นแผลแตกนะครับ ยกที่3เองแค่เสียวครับ สู้กันที่10,000ครับ ดูครับแม่แก ลงลำตัว โอ้เอา โอ้ย โอ้ย
โอ้โหสะเทือนสะเทือน
โอ้โหทนายธนรินทร์นี่นั่งไม่ติดครับ ทำแมวท้องรอเลยครับ เอากระต่ายทองครับ ช่วงชกนี่ได้เปรียบอยู่แล้วครับอ้าววางแข้งขวา เทครับ ยกที่3เอง โอ้ยครับแข้งกับหมัดแข้งครับมาแล้วครับกระต่ายทองครับ แข้งซ้ายเลยครับ แต่ว่าฝั่งของสั่งปราบน้ำเงิน เอาแล้ว ยก3นะครับโอ้ยดูครับทางบ้าน เอา อย่างดีครับแข้งยาวๆเอาหมัดหรือเปล่าครับ พยายามที่จะบวกศอกครับกระต่ายทอง วางแข้งครับ โอ้ยเอา มา แม่ไม่มีแข้งน้ำเงินมีหมัดครับ โอ้ยมีหมัดครับ เสียวจริงๆครับคู่นี้ครับ เสียวจริงๆเอาหิรัญมุทนินครับกระต่ายทอง ไม่กลัวแล้วครับแลกกันเลยครับ แลกกันเลยครับ
นี่
ใครเหนียว
ใส่กันเต็มที่
ใครเหนียวใครเหนียว โอ้ยตัวเล็กต้องถอยเลยครับตัวเล็กต้องถอยเลยครับ
โอ้โห
นับเลยครับ เอายังไม่นับครับ แตกแล้วยก3ครับ
บอกแพ้สิ
โอ้โห
เข้ามุมขาวก่อนครับกระต่ายทองเข้ามุมขาวก่อนครับ โอ้ เสียเมิดไม่ได้เสียเมิด จบลงไปที่ยก3นะคะ นี่
โอ้โห
โอ้ย
ครับแม่กระต่ายทองมันกั
เสียวตั้งแต่ยก1ยก 2แล้ว
ดฟันครับ
มันเฮ้ยมาได้ไงนี่
กัดฟันแรกครับ สุดท้ายตัวใหญ่ครับ
ตัวนี้แหละกำลังมาแรงของสันติอุบล